สวัสดีครับพี่น้อง ที่กำลังติดตามรับชมช่องลุงสอนคนนอนนาพาเลาะ ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งมันสำปะหลังงามๆอีกแปลงครับ พิกัดมื้อนี้อยู่ที่จังหวัดระยองครับ มื้อนี้มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวทางจังหวัดระยองครับ ได้ถือโอกาสพาพี่น้องเข้ามาชม บ่ฮู้ว่าเจ้าของแปลงเพิ่นอยู่ไส พอดีลุงสอนผ่านมาครับ มาเห็นมันงามๆ แต่ก็บ่ฮู้ว่าเป็นสายพันธุ์อิหยังครับพี่น้อง เพราะว่าบ่ฮู้เจ้าของแปลงเพิ่น ก็เลยบ่ได้ข้อมูลว่าเป็นสายพันธุ์อิหยัง แต่มันนี่งามงามครับพี่น้อง มันน่าจะอายุบ่เกิน 10 เดือนครับ ส่วนพื้นที่ดินตรงนี้ครับ เป็นดินทรายปนร่วน แล้วก็ออกเป็นหินกรวดแหน่นิดหนึ่งครับพี่น้อง เอา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวผมลุงสอนคนนอนนาพาเลาะ สิพาพี่น้องมาเลาะชมแปลงมันสำปะหลังงามๆของแปลงนี้ครับ ว่าหัวมันสำปะหลังสิเป็นจั่งใดครับพี่น้อง จะต่างกันบ่กับทางภาคอีสานของเฮา เอาพร้อมแล้วก็ตามลุงสอนไปเลยครับพี่น้อง งามแฮงครับพี่น้อง สำหรับมันสำปะหลังแปลงนี้ครับ ความสูงครับ ของลำต้นมันน่าจะอยู่ที่ประมาณ 3 เมตรครับพี่น้อง แต่สายพันธุ์เนี่ยบ่ฮู้เป็นสายพันธุ์อิหยัง ลักษณะลำต้นเด้อ ข้อตานี่ถี่แฮงครับ ลำต้นจะออกเขียวแล้วก็อมเหลืองๆนิดนึงครับ ส่วนก้านใบเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อครับ ก้านใบออกเหลืองๆเด้อ ก้านใบออกเหลืองครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องได้เบิ่งชัดๆนำกันครับ แต่บ่ฮู้ว่าเป็นสายพันธุ์อิหยัง ระยะที่เพิ่นปลูกครับพี่น้อง ระยะที่เพิ่นปลูกบ่ต่ำกว่า 70 ถึง 80 เซนติเมตรครับ ระยะคูก็จะประมาณเมตรหนึ่งครับ ระยะคูอยู่ที่เมตรหนึ่ง เสียดายพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้เจ้าของเพิ่นอยู่ไส เขตระยองนี่มันอยู่ใกล้ทะเล มันจะออกเป็นทราย ทรายปนร่วน แล้วก็จะมีหิน มีหินนำแน่ครับพี่น้อง หินนี่จะเป็นหินทางทะเลครับ ออกเป็นหินกรวด เป็นบางหม่องก็เป็นหินกรวดก็มีครับ เอาพี่น้องบาดมาชมหัวมันนำกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตเด้อครับเด้อ ขออนุญาตเจ้าของแปลงครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมารับชมหัวมันสำปะหลังครับ เอาหม่องใดน้อดีพี่น้องเนาะ จะขวดหม่องใดน้อให้พี่น้องเบิ่งดีครับ ขวดหม่องใดก็คือเป็นตามีแต่หัวใหญ่ๆแท้ นี่ลักษณะดินครับ ร่วนปนทรายครับ แล้วก็จะมีหินนำ ขออนุญาตครับ ว่าเป็นจั่งใด มันสำปะหลังของแปลงนี้ เสียทีบ่ฮู้ว่าเป็นสายพันธุ์อิหยังครับพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งหัวก่อน สิเป็นจั่งใด น่าจะอยู่ที่ 10 เดือน บ่ต่ำกว่า 10 เดือนขึ้นครับ อุ้ย หัวคืองามแท้พี่น้อง หัวออกดกแท้ อุ้ย นี่คือเขตจังหวัดระยองเด้อพี่น้องเด้อ ครับ เขตจังหวัดระยอง อุ้ย สะออนบ่พี่น้องเอ้ย สะออนบ่ สะออนนำผมบ่ครับ จะเป็นที่สายพันธุ์ หรือว่าเป็นนำดินเพิ่นครับพี่น้อง ผ่านมาทางมาบตาพุดครับ ได้แวะเข้ามาเล่นมาเที่ยวทะเลครับพี่น้อง มาพ้อมันสำปะหลัง เห็นมันงามๆ ก็เลยอยากนำภาพบรรยากาศมาฝากเอฟซีครับ ฝากเอฟซี มาฝากมาต้อนพี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังครับ เอาเบิ่งหัวเบิ่งกันนะพี่น้อง เป็นจั่งใด แต่ก็หัวดกแฮงเด้ครับพี่น้องครับ แต่บ่ฮู้ว่าเป็นสายพันธุ์อิหยังนะ ขออนุญาตเข้าด้านนี้ครับพี่น้อง เพราะว่ามันย้อนแสงนะครับ มันย้อนแสง ขออนุญาตนำบรรยากาศแปลงมันสำปะหลังในจังหวัดระยองนี่ ให้พี่น้องได้รับชมก่อน มันสำปะหลังเขตจังหวัดระยองครับ เพราะว่าลุงสอนเองก็บ่ทันเคยมาถ่ายทำนะครับพี่น้อง สำหรับแปลงมันต่างจังหวัดครับ ก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแต่ในเขตใกล้ๆบ้านเจ้าของเองครับพี่น้อง ในเขตจังหวัดอุบลเนาะครับ เป็นพื้นที่ดินทรายครับพี่น้อง ทางจังหวัดอุบล มามื้อนี้อยู่จังหวัดระยองก็เป็นดินทรายคือกันครับ แต่ทรายจะออกแตกต่างกันครับ กับดินทางภาคอีสานเฮา การเตรียมดิน สูตรบำรุง เพิ่นเฮ็ดจั่งใด ก็ได้บ่ได้ข้อมูลนะครับพี่น้อง มื้อนี้ ได้แต่แค่ได้พาพี่น้องเข้ามารับชม เบิ่งหัวมันซื่อๆครับ มาเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง แต่ก็หัวดกของเพิ่นอยู่ครับพี่น้อง หัวออกเป็นสั้นๆอยู่ แต่ว่าหัวนี่ดกคักแล้วล่ะครับ ดกแฮง หลายหัวอยู่ ออกเป็นสั้นเลย พี้จะมีลงชั้นล่างนำเด้อครับพี่น้องเด้อ ครับ ลงชั้นล่างนำ โอ้ย เสียดายบ่มีจอบมีเสียมเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> เอามือโกยจนเจ็บมือแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งก่อนนะพี่น้อง มีจักหัวครับ อู้ แต่ว่าดกคักพี่น้องเอ้ย ดกแฮงคัก ดกหลาย หัวมันนี่ออกเป็นสั้นๆ เลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนับให้พี่น้องได้รับชมเด้อครับ อันนี้หัวที่ 1 ครับพี่น้อง หนึ่ง หนึ่งหัวครับ สอง สาม ครับ สี่ อันนี้ห้าหัวนี่อยู่ข้างล่างนี่ห้าเด้อครับเด้อ ครับ ห้า หก เจ็ดครับนี่ อันนี้เป็นหัวที่ 7 ครับ เจ็ดหัว อันนี้อยู่ในอันเดียวกัน เจ็ด แปด เก้าครับพี่น้อง อันนี้เป็นหัวที่ 9 เด้อ หัวที่ 9 ครับ เก้าคือหัวนี้ หัวน้อยหัวใหญ่เด้อ ผมจะนับใส่กันเบิดเด้อครับ อันนี้เก้าล่ะ 10 อันนี้ก็เป็นหัวคือกัน 10 โอ้ย ตัวนี้บ่นับดอกครับพี่น้อง มันน้อยแฮงครับ 10 11 หัวครับ 11 12 13 14 15 ครับพี่น้อง 15 16 17 18 หัวพอดีครับพี่น้อง 18 หัว 18 กับหัวนี่แหละครับพี่น้อง อู้ แต่ว่าก็ถือว่าดกแฮงเนาะครับ ตั้ง 18 หัว หัวบ่ใหญ่ครับพี่น้อง แต่หัวดกแฮง นับใส่กันแล้วหัวน้อยหัวใหญ่ครับ ได้ 18 หัวพอดี โอ้ แต่ว่าบ่ฮู้เป็นสายพันธุ์อิหยังครับ นี่ล่ะครับพี่น้อง ลักษณะใบ ไปหายอดเด้อครับนี่ จะบ่มีออกสีแดงสีหยังเลยครับ จะออกสีเหลืองอ่อนๆ ครับ ออกสีเหลืองอ่อนๆ นี่เห็นบ่ ก้านใบก้านหยังเพิ่นก็จั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง ลำต้นก็ออกสีเหลือง อมเขียวอ่อนๆ ครับ อยากออกเหลืองๆ นำ บ่ฮู้ว่าเป็นสายพันธุ์อิหยังครับพี่น้อง โอ้ มันจะเป็นอีเหลืองน้อยบ่ ถ้าอีเหลืองน้อย ลักษณะหัวจะบ่เป็นจั่งซี้นะครับพี่น้อง หัวมันอีเหลืองน้อยนี่จะเป็นหัวปุ่มๆ นะครับพี่น้อง หัวสั้นๆ หัวใหญ่ๆ แต่นี่เพิ่นก็อยากออกมีหัวยาวหัวหยังนำแหน่อยู่ ผมเองก็บ่มั่นใจครับ ว่าเป็นสายพันธุ์อิหยัง เหง้านี่ได้ 18 ครับพี่น้อง เหง้านี่ ระหว่างเพิ่นแตกขึ้นมาสองแขนงแนวนี้ครับ ได้ 18 เอาพี่น้อง บาดนี้เดี๋ยวชมเหง้าใหม่ครับพี่น้อง ชมต้นใหม่เนาะครับ เอาต้นใดดีครับพี่น้อง เอาต้นใดดี หรือจะเอาใกล้ๆ กันนี่บ่ครับ สนะเอาใกล้ๆ กันนี่เนาะครับเนาะ ต้นเดียวนี่เป็นจั่งใดครับ ขอต้นเดียว เอา ขออนุญาตโกยให้พี่น้องได้รับชมอยู่เบิ่งกันนะ อันนี้เป็นจั่งใดครับ มื้อนี้โกยสุดๆ ไปเลย เอา ขออนุญาตโกยอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง เมื่อยจักหน่อยก่อน โกยรอบๆ เลยครับบาดนี้ ครับ โกยรอบเลยครับพี่น้อง โกยรอบเลย เป็นดินทราย เหง้านี่สิดกบ่ ผมว่าสิเป็นจั่งใด เพราะว่าขึ้นแขนงเดียวครับ บ่ได้สองแขนงคือต้นนั้นครับ ต้นนั้นสองแขนง ต้นนี้แขนงเดียวเป็นจั่งใด โอ้ ดินนี่จะโกยยากแน่เด้อครับพี่น้องเด้อ บ่คือดินทางอุบลเลย ดินทางอุบลนี่ โอ้ย โกยง่ายกว่านี้ครับพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นทราย ทรายแห้งนะครับ ทรายล้วนๆ แต่นี่อยากมีทรายปนหินนำ เวลาโกยก็ต้องระวังเล็บครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเล็บฉีกเล็บหักได้ครับ ไปโดนก้อนหิน เอาเบิ่งครับพี่น้อง เหง้านี่สิเป็นจั่งใด สิผ่านอยู่บ่ มันทางระยองครับ ผลผลิตเป็นจั่งใด แต่เท่าที่ผมเบิ่งแล้วนี่ เพิ่นน่าจะบ่ได้ใส่ขี้ไก่คือทางภาคอีสานเฮาเด้อครับเด้อ เพราะว่าผมโกยมานี่ บ่เห็นเม็ดแกลบ ปกติแล้วถ้าเพิ่นใส่ขี้ไก่นี่ มันต้องมีแกลบนิดหนึ่งครับ ต้องเห็น ต้องหลงเหลือให้เห็นล่ะครับพี่น้อง อยู่ในแปลง ตามโคนตามเหง้ามันสำปะหลังนี่ต้องมีแกลบครับ แต่นี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นใส่หรือบ่ใส่ เท่าที่ผมสันนิษฐานเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นน่าจะบ่ใส่นะครับ ถ้าใส่มันต้องเห็นครับ ทุกหม่องที่ผมไปโกยจั่งซี้ ผมจะเห็นเลยนะครับพี่น้อง จะเห็นแกลบอยู่ตามโคนจั่งซี้ มันสิมีร่องรอยแกลบทิ้งให้เห็นเลยครับพี่น้อง เป็นหลักฐานให้เห็นเลยว่าแปลงนั้นเพิ่นใส่ขี้ไก่แกลบ แต่แปลงนี่ผมโกยเบิ่งแล้ว สองเหง้านี่บ่เห็นเลยนะพี่น้อง เพิ่นน่าจะบ่ใส่ น่าจะบ่เล่นขี้ไก่แกลบคือทางอีสานบ้านเฮาครับ โอ้ ถ้าดินแนวนี้ผมก็ว่ามันสุดยอดแล้วครับพี่น้อง ถ้ามาใส่ขี้ไก่แกลบครับ ถ้าเพิ่นบ่ได้ใส่อีหลีเนาะ ได้หัวมันขนาดนี้ ผมก็คิดว่าผ่านอยู่ครับ เพราะว่ามันจะบ่ได้ลงทุนหลายครับพี่น้อง ขี้ไก่แกลบก็แฮงแพงเนาะครับ ตอนนี้ทางอุบลก็ใกล้ๆ 30 แล้วเด้ครับพี่น้อง สำหรับขี้ไก่แกลบ ถุงหนึ่งก็ตกอยู่ 27 28 บาทเข้าไปแล้วครับ เบิ่งพี่น้อง เหง้านี่เป็นจั่งใดครับ โอ้ แต่ว่าหัวมันเพิ่นก็งามอยู่ งามงามงามครับพี่น้อง หัวงามแฮง พี้ ยาวมาทางพี้ เบิ่งบาดผมสิโกยให้เบิ่งคักๆ โอ้ เหง้านี่แตกแขนงเดียวก็บ่ขี้ร้ายคือกันครับ งามแฮง พี้ ยาวมาพี้ น่าจะบ่แม่นพันธุ์อีเหลืองน้อย น่าจะบ่แม่นครับพี่น้อง แต่ลักษณะลำต้นกับใบนี่คล้ายๆ อยู่ คล้ายอีเหลืองน้อย แต่ก้านบ่แดงบ่หยังนะครับ เพราะว่าออกเหลืองๆ ใบเขียวๆ ก้านใบเหลืองๆ ลำต้นจะออกเหลืองๆ เหลืองอ่อนครับ โอ้ เหง้านี่ก็คักคือกันครับพี่น้องเอ้ย หลายหัวคือกันอยู่ครับ เอามาลุ้น มาลุ้นเบิ่งครับพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด โอ้ ดินแข็งหลายครับพี่น้องเอ้ย เจ็บมือไปเลยครับ <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง เพื่ออยากได้บรรยากาศ แล้วก็หัวมันสำปะหลังให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ดินแข็งแหน่ก็ได้อดเอาครับ เอามาเบิ่งครับพี่น้อง บาดมานับเบิ่ง สำหรับเหง้านี่เป็นจั่งใด ถ้าเห็นเจ้าของเพิ่นนี่จะขอเบิ่งหลายกว่านี้อยู่ครับพี่น้อง แล้วก็จะขอข้อมูลการเตรียมดิน สูตรปลูกมันครับ เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดครับ ทางจังหวัดระยองนี่ครับ เพิ่นมีการเตรียมดินแล้วก็ปลูกจั่งใดใส่อิหยังแหน่นะครับ เสียดาย เสียดายครับพี่น้อง มื้อนี้มาบ่พ้อเจ้าของเพิ่นเนาะครับ เอา เดี๋ยวผมสิเริ่มนับเด้อครับพี่น้อง สำหรับเหง้านี่ครับ ที่แตกสองแขนง เหง้านี่ผมนับแล้วครับ ได้ 18 หัว หัวน้อยหัวใหญ่ครับ รวมๆ แล้วอยู่ 18 หัว แล้วบัดนี้เหง้าที่สองครับพี่น้อง อยู่ในคู่เดียวกันครับ อยู่ในคู่เดียวกัน ตัวนี้จะเป็นแขนงเดียวครับ แตกขึ้นมาจากเหง้าเป็นแขนงเดียวเนาะครับ ขึ้นไปจั่งจะเป็นแขนงกิ่งก้านครับ เอาเริ่มนับครับพี่น้อง บาดนี้ เดี๋ยวผมจะเริ่มนับจากหัวนี่ก่อนเด้อครับ หัวที่เพิ่นมีติ่งลงไปในดินจั่งซี้ล่ะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มนับ เพราะว่าเห็นอยู่ในหัวเดียวกัน เอา นี่หัวที่หนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวผมก็จะวนไปทางพุ้น หัวที่สองครับ นี่หัวสาม สี่ สี่เด้อพี่น้องเด้อครับ อันนี้ห้าครับ นี่หก หกแล้วพี่น้อง นี่หกแล้ว หก เจ็ด เจ็ดกับหัวนี่เด้อ เจ็ดกับหัวใหญ่นี่ เดี๋ยวผมจะวนมาทางพี้ครับ นี่เจ็ดกับหัวนี่ครับ เจ็ด อันนี้มันอยู่ในหัวเดียวกันครับ กับหัวที่เจ็ด อันนี้หัวที่แปดครับ หัวที่แปด อันนี้ผมก็จะขออนุญาตนับนี่เด้อ เป็นหัวมันคือกัน <laughs> เก้าครับพี่น้อง เก้าครับ อันนี้ 10 10 นี่อยู่นำกันเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยมันแตกมาอีกเป็นซีกหนึ่งนะ เป็นอีกหัวหนึ่ง 10 เนาะครับ ตัวนี้ 11 นี่ 11 กับตัวนี้ครับพี่น้อง 11 ครับ นี่คือ 11 นี่ 12 ครับ ส่วนตัวนี้บ่ขออนุญาตนับเนาะครับ มันน้อยแฮง 12 13 13 ครับ อันนี้ตัวนี้ 14 นี่ 14 อยู่ข้างล่างนี่ครับพี่น้อง 15 หัวนำกันครับพี่น้อง สำหรับเหง้านี่ที่แตกขึ้นมาแขนงเดียวนี่ มีทั้งเบิดอยู่นำกันนี่ 15 หัวครับ ระหว่างที่แตกขึ้นมาแขนงเดียวครับ ได้ 15 หัว สำหรับเหง้านี่ครับ ที่แตกขึ้นมาเป็นสองแขนงนี่ได้ 18 หัว เหง้านี่จะหลายกว่ากันอยู่สามหัวครับพี่น้อง ก็ถือว่าผ่านครับ ถือว่าผ่าน แต่การใส่ขี้ไก่ขี้หยังนี่บ่เห็นครับพี่น้อง บ่มีเลย บ่มีร่องรอยให้เห็นเลย แกลบอิหยังก็บ่มี เพิ่นน่าจะบ่ใส่ครับพี่น้อง น่าจะบ่ใส่แกลบ นี่คือแปลงมันที่จังหวัดระยองครับพี่น้อง ที่ผมพาพี่น้องเข้ามารับชมมื้อนี้ครับ แต่บ่ฮู้ว่าเป็นสายพันธุ์อิหยังเนาะ
ทางพี้ก็งามคือกันครับพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดได้งามครับ อันนี้เป็นแปลงอีกข้างๆ กันเด้อครับเด้อ แปลงนี่แฮงงามหลายครับ หญ้าเส้นหนึ่งก็บ่มีเลย ปลูกได้อย่างสวยงาม เบิ่งติล่ะครับ หญ้าเส้นหนึ่งก็บ่มี ระยะปลูกก็ประมาณกันครับพี่น้อง 70 ถึง 80 เซนครับ เอา เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องได้รับชมอีกเหง้าหนึ่งเนาะ ขอเป็นเหง้าที่ 3 ครับ แต่มันอยู่คนละแปลงนะครับ คนละฝั่งฮั้วครับพี่น้อง เอา ขออนุญาตครับ เอาเหง้านี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะเริ่มโกยเด้อ
เป็นดินทรายครับ เป็นจั่งใดหัวมัน ทางจังหวัดระยองครับ พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นนิคมมาบตาพุดครับพี่น้อง เป็นจั่งใดนอหัวมัน เอา ชม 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 พี่น้องชมนำกันครับ เดี๋ยวผมจะโกยให้พี่น้องได้รับชม เป็นจั่งใด โอ้ หัวคือเป็นตาดกแฮงแท้นอ โอ้ย ครับ เอา เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งครับ เป็นจั่งใด อู้ แต่บ่ฮู้เป็นสายพันธุ์หยังเด้อครับ พี่น้องเด้อ ครับ อุ้ย พู้นน่ะ หัว อุ้ย หัวออกเป็นสั้นๆ เลยครับพี่น้อง ออกเป็นสั้นๆ เลย อุ้ย เป็นตาสะออนแฮงหลายครับ เป็นตาสะออนแฮง เดี๋ยว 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 มาทางพี้ครับพี่น้อง มาทางพี้เป็นจั่งใดบาดนี้ ครับ เอา เอา มาทางพี้เป็นจั่งใดครับ ต้องเบิ่งให้รอบเลยครับ มื้อนี้ ต้องเบิ่งให้รอบเลย อู้ เพิ่นเฮ็ดได้งามแฮง มันอยู่นี่บ่อนจะเป็น 20 ไร่พุ้นบ่ครับ แต่บ่ฮู้ว่าเจ้าของเพิ่นอยู่ไสเนาะ บ่เห็นเจ้าของเพิ่นเลย เลยบ่ได้ข้อมูลในการปลูกการหยังครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด เตรียมดินแนวใดแหน่ มีการใส่อิหยังแหน่นะครับ เลยบ่ได้ข้อมูลตรงนี้มาฝากพี่น้องครับ แต่มันนี่เพิ่นเฮ็ดนี่งามแฮงเลยนะครับพี่น้อง โอ้ สิโกยไหวบ่น้อครับพี่น้องเอ้ย สิโกยไหวบ่น้อ มันคือลงเลิกแฮงแท้ เอา ผมก็จะใช้ความพยายามครับพี่น้อง เพื่ออยากให้พี่น้องได้รับชมนำกันครับ ป๊าดโธ่พี่น้อง หัวมันคือคักแฮงแท้ครับ อุ้ย สะออนแฮงครับพี่น้อง สะออนแฮง อุ้ย โพดโพแท้ครับ มีแต่หัวใหญ่ๆ ยาวๆ เลย พู้นน่ะ อุ้ย สะออนแฮงครับพี่น้อง สะออนแฮงหลายครับ อุ้ย
สะออนแฮง สะออนแฮงครับ สะออนแฮง หัวมันเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย คือโพดคือโพแฮงแท้ เดี๋ยวผมจะโกยทางพี้ให้พี่น้องรับชมอีกก่อน เป็นจั่งใดครับ อุ้ย ดกเป็นดก ดกแฮง ดกหลายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะนับเด้อพี่น้องเด้อ บัดเด้อ เดี๋ยวผมจะนับให้พี่น้องได้รับชมครับ มันมีจักหัวครับ อุ้ย เริ่มจากไสก่อนครับพี่น้อง เริ่มจากไสก่อน เริ่มจากทางนี้ก่อนเนาะครับ อันนี้หัวที่หนึ่งเด้อ เดี๋ยวผมก็จะวนไปทางพุ้นครับ นี่หัวที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ห้าครับพี่ อยู่ในหลืบพี่ห้า ห้านี่ หก เจ็ด แปด เก้า เก้าหัวแล้วพี่น้อง 10 10 หัว 11 11 แล้วครับ 12 13 14 นี่ 14 15 16 17 18 19 20 หัวพอดีครับพี่น้อง บุ้ย ออนซอนหลายพี่น้องเอ้ย เหง้านี่แฮงคักแฮง 20 หัว อุ้ย แน่นอนแฮงพี่น้องเอ้ย สะออนหลาย สะออนหลาย อุ้ย 20 หัวครับ สำหรับเหง้านี่ครับ โพดโพแฮงพี่น้อง อุ้ย งามแฮง เพิ่นปลูกได้งามหลายครับ โอ้ย ขออนุญาตโชว์หัวให้พี่น้องได้รับชมนี่เด้อครับเด้อ ขออนุญาตเจ้าของแปลงครับ โพดโพบักโมบักแตงหลาย เพิ่นเฮ็ดได้งามแฮงพี่น้อง ปลูกมันจั่งใดคือปลูกได้งามคักแท้ครับ เอา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมครับ มื้อนี้ได้นำบรรยากาศแปลงมันสำปะหลังมาให้พี่น้องได้รับชมครับ เป็นแปลงมันสำปะหลังที่จังหวัดระยองครับพี่น้อง อยู่ที่นิคมมาบตาพุดครับ แต่บ่ฮู้ว่าเป็นสายพันธุ์หยังเนาะครับ กะบ่เป็นหยังครับพี่น้อง มื้อนี้ผมมีโอกาสเดินทางมาจังหวัดระยอง ก็ได้ถือโอกาสพาพี่น้องเข้ามา
รับชมบรรยากาศในสวนมันสำปะหลังนำกัน เอาขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ